ต้องมีใจรัก ถ้าไม่ตระหนักอาจกลายเป็นสัง กระเพาะลำไส้หัวใจอาจพัง ตะโจคือหนังมังสังคือเนื้อ นักขาว่าเล็บทันตาว่าฟัน ผ่านคืนผ่านวันมันก็ไม่เหลือ ถูกกาลเวลา กลืนกินทุกเมื่อ ต้องตกเป็นเหยื่อทั้งมังสังเนื้อและตะโจหนัง ลำพังกาลเวลาผ่านไป มันก็รับงานหนักอยู่แล้วนะอย่าไปทำร้ายมันเลยนะอย่าไปทำร้ายมันเอาโมทนาโมทนาโมทนาสาธุนี่นะคือคณะเจ้าภาพข้าวต้มน้ำปานะก็ มาแต่เช้าเลยนะครับพ่อลาดเขาพุทธา100 บาทอุทิศให้แม่ทัพนายกาเบา นายสวงเขาพุทธา อาโมทนาสาธุของคุณทิติรัตน์คุณสวยแปรสันเทีย200 บาทอุทิศให้แม่สำริดแปรสันเทียพ่อไหลแปรสันเทียนางชวี ป้อมกลางแม่ทองมุ่งแสงกลาง100 บาทอาโมทนาสาธุโมทนาสาธุ อาเมื่อวานนี้ของแม่จันเกิดกลางและของนางกรมลาสมัยกลางได้นำข้าวเปลือกมาแล้วนะให้ ลูกชายสทประจวบนะครับ ตำรวจวรงนะครับ นายตำรวจวรงได้ข้าวเปลือกมาส่งแล้วโมทนาด้วยของคุณละม่อมตาจิตนอก20 บาทคุณละใจคุณแตงอ่อนจงนอกอุทิศให้แม่พินจงนอกคุณสุเทพสมัยกลาง100 บาท โมทนาสาธุโมทนาโมทนาทำบุญกันแต่เช้าเลยนะครับถือว่าเป็นผู้เสียสละเขาว่าเห็นว่าตัวแก่ดีกว่าเห็นแก่ตัวเห็นดีเห็นชั่วเห็นว่าตัวแก่เห็นปู่ย่าตายายเห็นพ่อเห็นแม่เห็นว่าตัวแก่ดีกว่าเห็นแก่ตัวเห็นแก่ส่วนตัวเห็นแก่ส่วนตนเห็นมรรคเห็นผลเห็นจนต้นทั่วเห็นแก่ส่วนรวมเห็นแก่ส่วนตัวเห็นดีเห็นชั่วเห็นว่าตัวแก่ ส่วนมากมันไม่ยอมนะมันไม่ยอมใจนี่มันไม่ยอมเห็นว่าตัวเจ้าของแก่นะครับอ้าว ของนางพวงแทรกพุทธาอีก100 บาทอ้าวโมทนาสาธุครับ ยังไงก็เห็นแก่ส่วนรวมครับวัดวาอาร เพลงที่ผมแต่งไว้ยังอยู่ช่วยกันดูแลศรัทธาจริงแท้ดูแลวัดวาสืบต่อพระศาสนาดูแลวัดวาบุญพารมเย็นจะว่าไม่ใช่หน้าที่ไม่ได้นะ ถ้าใครว่าไม่ใช่หน้าที่ก็ไปเอาออกจากทะเบียนบ้านเลยที่ว่านับถือพุทธนั่นนะครับนะ ของเราก็ หย่อนยานพอสมควรหย่อนยานพอสมควรมีคนเล่าผมว่าพวกอิสลามภาคใต้นี่ถ้ามันจะกินสุรานี่นะจะดื่มสุรานี่มันมาเที่ยวไกลๆชายหาดพัทยาบางแสนอะไรนี่เขาจะดื่มบ้านเขาก็ไม่ดื่มหรอกของเราพากันขนาดในวัดนี่มันไม่ใช่นะต้องระวังต้องระวังอันนี้ไม่ว่ากันต้องเตือนกันไว้นะนั่นแหละที่ผมว่า บทสองว่ายัง อย่าคิดเข้ามาลบหลู่ ทวยเทพมองดู ท่านคงรู้เห็นวัตถุทานเข้ามาประเคนดูแลพระเณรเป็นอย่างครอบครัว มีปัญหาอะไรก็แก้นะครับมีปัญหาอะไรก็แก้ช่วยกันอย่างนี้ผมอยู่มาหลายเจ้าอาวาสแล้วปัญหามีตลอดเลยครับคนหมู่มากอยู่ด้วยกันแต่ผัวเมียอยู่ด้วยกันรักกันปานจะเกิน วันแต่งงานเอาพระไปเป็นพยานเลยครับก็ยังตีกันหัวล่างข้างแต่ภาษาอะไรกับพระเณรอยู่กันเป็น20-30นะครับนะ ผมอยู่วัดจิว 70อยู่วัดพยัคฆ์เป็นร้อยอยู่กันได้ยังไงก็เอาทำวินัยนี่แหละครับเอาทำวินัยเนี่ยเคารพกฎมันก็อยู่ได้มันก็ร้อยเป็นพวงมาลัยมันก็สวยงามนะองค์ไหนที่ไม่ค่อยขยันมาให้บอกวัดก็ขยันหน่อยครับอยู่วัดพยัคฆ์ทำวัดสวดมนต์ตอนเย็นตอนเช้าต้องเรียกชื่อเหมือนเข้าห้องเรียนครับต้องเรียกชื่อเหมือนเข้าห้องเรียนนะ คำว่าเจ็ดวัดหมายความว่า วัดตังนิติปามิผมของงดปฏิบัติวัดก่อน84ข้อนี่นะของงดชั่วคราวไม่ใช่งดปริวาสเลยของงดชั่วคราวนะงดชั่วคราวก่อนแล้วพอขึ้นวัดผมจะปฏิบัตินะท่านจะมาเที่ยวสลับสังขารเข้ามาในโกรธผมหน้าอะไรประมาณนี้นะครับผมขึ้นวัดแล้วผมจะอยู่ในกฎนะเพราะฉะนั้นบางรูปไม่มาให้เขาบอกวัดนี่นะครับ ถ้าไม่อยากให้เขาบอกวัดออกไปเลยครับไปไกลๆนะครับออกไปอยู่นอกวัดหลวงพ่อปานก่อนนะครับ ต้องมาไม่งั้นเดี๋ยวเขาเสีย ราตรีนะครับเดี๋ยวก็จะเสียราตรีเดี๋ยวจะมาอ้างว่าผมไม่รู้ว่าท่านขึ้นวัดแล้วไม่ได้แม้อาคันตุกะมานี่ต้องบอกนะครับทำไมต้องบอกเพราะบอกให้รู้ว่าผมกำลังปฏิบัติอยู่ในกฎตอนนี้นะบอกให้รู้เพราะฉะนั้นองค์ไหนถ้าหากว่าขี้เกียจไม่อยากให้เขาบอกว่าออกวัดหนองปานไปก่อนเดี๋ยวก็เสร็จงานแล้วค่อยมาใหม่เอาของใครอีกของใครอีก ของพ่อถนอม หลวงพ่อถนอมชาญนอกอภิมุตโต วัดบ้านจาก อำเภอโนนแดง 200 บาทเอาโมทนาสาธุโมทนาโมทนาสาธุโมทนาสาธุนะครับนี่มาจากหลวงพ่อถนอมหลวงพ่อถนอมนี่ผมมีรายชื่อแล้วนะมีรายชื่อ37รูปตอนแรก38ตอนแรก38นะครับ ท่านมี ธุระจำเป็นท่านก็กลับไปแล้วไปก็ไป อยู่ก็อยู่ไม่เป็นไรนะครับนะเหมือนภาษา เป็นไรไหมก็ไม่สำหรับคณะไม่เป็นไรนะก็ เป็นสำหรับรูปไปเท่านั้นเองคือไม่ได้ปฏิบัติให้ตลอดเหมือนอธิษฐานเข้าพรรษาเนี่ยเวลาอธิษฐานเข้าพรรษานี่นะอิมัตมิงาวาเสมังเตมาสังวัตสังเปนี่ก็เข้าพรรษากัน20 รูปไปแหละแต่ว่ารูปไหนไม่รักษาสัจจะออกไปซะก่อนกับปรับอาบัติทุกกฎพรรษาขาดนับพรรษาไม่ได้ส่วนรูปอยู่ก็อยู่ได้ก็คือโอเคนะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันไม่มีปัญหาอะไรนี่37 รูปมีทั้งพระปัญญาพระมหาสุขใจ ทั้งพระอุทัย ทั้งพระไพศาลพระ สุรัตน์พระประหยัดพระวิชาการพระเหลือพระผันพระจำพระดำเนินพระสุรชัย พระพีประพัฒน์ท่านพระวิ วัฒน์ไม่ขัดไม่เขินพระณัฐวุฒิมาไกลเหลือเกินจังหวัดเลยพระณัฐวุฒิมาไกลเหลือเกินพระเทาเพลิดเพลินจาก จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมาจากจังหวัดสุรินทร์พระรณกรท่านพระชลิตท่านพระสมคิดพระสำรวยเจ้าถิ่น พระพิษพระพินและพระภูมินทร์ท่านพระลักขินไม่สิ้นศรัทธาท่านพระถวันท่านพระสมชายมาได้ไม่ได้ไม่บนไม่ว่าพระอัศนีพระปฏิเจ้าขา พระนพพระเจ้าขามาจากคอนบุรีพระสรายุทธอยู่วัดหนองจานผู้คนเล่าขานหนองจานเต็มที่พระ พัชโกนท่านว่าไม่หนี พระ ละเมียดใจดีพระละเมียดใจดีมาจากตาจันพระอภิเดชและพระถนอมนี่มาเมื่อกี้200 บาทนะครับนะพระอภิเดชและพระถนอมยังไงก็พร้อมเต็มที่ครับท่านพระสวัสดิ์พระนพรัตน์ไม่ถอยคือกันพระ นพพลนั้นพระพรนพพลนั้นท่านอยู่วัดโพชัย นี่อยู่วัดโพชัยจังหวัดสกลนครมาจากจังหวัดเลยด้วยสกลนครด้วยสุรินทร์ด้วยไกลๆของแม่ทองแม่ทองแม่ทองวงเวียน แม่คำเห็นลงตรง บ้านโนนไร่พัฒนา200 บาทโมทนาสาธุโมทนาโมทนานิมนต์นิมนต์นิมนต์พระองค์องค์ละ20 บาทนี่ก็พอเลยจะเป็นรบกวนท่านมากเลยเนาะมาพอเห็นหน้ามาพอเห็นหน้า รูปไหนอยากได้กลอนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆแล้ว โยมรอตังค์สัก 2-3 หมื่นจะทำหนังสือมันมากแล้วเล่มนึงน่าจะหนาเป็นนิ้วแล้วตอนนี้แต่งมาหลายปีแล้วว่าลมหายใจจากมันจะ กระจุยกระจายหายไปต้องการทำให้เป็นมรดกนะครับนะหายากหายากนะครับเคยแต่งมา2 ชุดแล้ว รวมพรโบสถชุด99ทำระเบิด1,000 เล่ม เกลี้ยงของนองแล้วแล้วก็กรณีก็มีเด็ดชุดร้อยรถนี่อีก1,000 เล่มนะครับนะ ทีนี้มันก็นานแล้วเวลาเราไปวางโรงพิมพ์นี่วางเป็นหมื่นครับท่านแต่ว่าเวลามาขายนี่นะมันก็เป็นเบี้ยวแล้วแต่ขายไปขายไปมันไม่ได้ทุนเอานี่ของอาจารย์ประเสริฐบำรุงรางอดีตเจ้าว่า อดีตพระครูสุจิตธรรมานุยุตนะเอาไปดูแลให้เรียบร้อยเลยไปดูแลเรียบร้อยธูปเทียนอะไรต่อมีอะไรนะ อย่าให้เดือดร้อนถึงผมถ้าทีมงานบกพร่องผมต้องว่าเองเอาโมทนาโมทนาโมทนาสาธุโมทนาสาธุมัคคนายกจริงๆคำถวาย การเทศนี่เอาสุจินังก็ได้มันจะได้สั้นขึ้นนะไม่ต้องไปภิกขุสังฆัสสะแล้วภิกขุสังฆัสสะอีกนะพอถวายหากับภิกขุสังฆัสสะการเทศเนี่ยจริงๆพระเทศนะองค์เดียวไม่ใช่สี่รูปไม่ใช่สงฆ์จะได้ไปใช้ภิกขุสังฆัสสะนั่นหมายความว่าถวายสงฆ์พอถวายสงฆ์ปั๊บ องค์เทศไปเอาเงินสงฆ์มาใช้ส่วนตัวนั่นแหละที่เขาบอกว่านักปราชญ์เป็นเปรตนักเทศตกนรกนี่ต้องระวังนะครับนะสงวนเวลาได้ด้วยแล้วก็เลี่ยงตรงนี้ด้วยเลี่ยงเอาเงินส่วนตัวองค์เทศไปถวายเป็น เงินสงฆ์นี่นะเอาของพ่อเพียร พาขุน100 บาทบ้านโคกเพชรโมทนาสาธุตอนท่านเจ้าคุณราชที่มณฑลท่านยังไม่ติดนี่นะยังไม่ละสังขารนี่ท่านมาอบรมกรรมการวัดท่านแต่งคำถวาย การเทศไปให้เลยนี่โยมถวายบ้านโนนเกษตรนี่แกท่องใช้ได้ดีอยู่นะไม่มีคำว่าภิกขุสังฆัสสะหรอกครับนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง ถ้าใช้สุกินังวัตเมธานังอาสวะขยวหังนิพพานังโหตุจะใส่สุติตติก็ได้ครับ แปลว่าทานของข้าพเจ้าถวายดีแล้วหนอ เป็นได้ทั้งคำถวายและคำอธิษฐานครับทานของข้าพเจ้าถวายดีแล้วหนอขอให้อาสวะกิเลสจงสิ้นไป ขอให้ข้าพเจ้าจงได้สำเร็จพระนิพพานเถิดนี่นะ เอาก็ ดัดเพลงครับดัดเพลงนะครับทำเวลาได้ด้วยแล้วก็เลี้ยงเอากัณฑ์เทศน์ไปถวายเป็นของสงฆ์ด้วยภิกขุสังฆะแปลว่าถวายแก่หมู่สงฆ์ครับเอาโมทนาสาธุเชิญเชิญเชิญจัดอาหารหวานข้าวแล้วก็ เข้ามาเลยเข้ามาเลยศรัทธาสาธุให้บรรลุศรัทธาเข้ามาเข้ามาศรัทธาสาธุใบน้อยใบใหญ่ให้มาเปิดกรุให้ได้บรรลุมรรคสี่ผลสี่ให้จิตเบิกบานให้ได้ฌานสมาบัติพระมาหลายวัดช่วยกันเต็มที่ด้วยเดชธรรมะจากพระจากชีให้ท่านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อ โมทนาสาธุโมทนาสาธุครับโมทนาโมทนานี่อู้เจ้าภาพข้าวต้มเมื่อเช้านี่นะอู้เอามาอีกมาอีกโมทนาสาธุ มีนายคุณอภิชัยคุณสมส่วนเป็นภาสกุล100 บาทของแม่จัน เกิดกลางข้าวเปลือกมาแล้วนะให้หลานชายนำมาให้นะครับไม่รู้ว่ารถถึงไหนแล้วน่าจะเป็น จ่าสิบเอกแล้วเลยนะหรือว่าใกล้จะขึ้นว่าที่ร้อยตรีแล้วนะ หลานลูกสทประจวบแล้วก็ของคุณกมลาสมัยกลางข้าวเปลือกก็เอามาแล้วนะครับนะโมทนาสาธุโมทนาโมทนาเด้อเอาจัดอาหารหวานข้าวแค่ก่อนจัดอาหารหวานข้าวนะครับ จัดอาหารหวานข้าวครับวันนี้ว่าอะไรว่าก่อนเรื่อง พาลาเวปัญจกถาขันธ์ห้าหนักเลยนี่โอ้ยเริ่มแต่เช้าก็ดูแลแล้วไม่รู้กี่อย่าง ของพระสาโรจน์ลาดกลาง100 บาทเป็นพระอาจารย์กรรมเนาะเป็นพระอาจารย์กรรมเป็นพระอาจารย์กรรมนะครับนะเอาโมทนาโมทนาของพระสาโรจน์ลาดกลางวัดหนองบัวบานของแม่ปิ่นขนมของแม่ปิ่นมุ่งสนกลางข้าวเปลือกมาแล้วใครยังไม่เอาข้าวเปลือกมาให้แจ้งกรรมการครับจะได้ จัดรถไปรับนะครับจัดรถไปรับไม่ต้องไปวิ่งวนหา จะได้ไปถูกจุดเลยไม่ต้องวิ่งวนหาให้เปลืองน้ำมันนะครับนะ โมทนาสาธุโมทนาโมทนาสาธุนะครับร่วมแรงแข่งขันช่วยกันเป็นอย่างดีเลย มาโมทนาของพระมหามวยทำบุญ200 บาทอุทิศให้พ่อรังแม่แอบ นายมนัสเกียรติกลางพระครูพินิจสุดาโคนอุทิศให้หลวงพ่อโป่งด้วยอดีตเจ้าคณะอำเภอถาม สะเกแสงท่านละไปแล้วท่านละสังขารไปแล้ว พระ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับพระกรรมฐาน ที่เป็นเสาหลักของพวกเราของชา พุทธก็ละสังขารไปจำนวนมากนะครับ หากร้อนว่าแต่หนุ่มปอก็ยังด่วนจากไป ไม่มีใครหนีได้ ตายเป็นแถว หลวงพ่อคง หลวงพ่อคูณก็ตายแล้ว ไม่พลาดแล้วหลวงพ่อจรัญสิงห์บุรี หลวงพ่อช้าง หลวงพ่อทอง หลวงพ่อนวล หลวงพ่อมวล อายุแค่ 64 ชะตาขาด พระราชพิมลโมลีกลายเป็นผีห่วงโบสถ์สลดใจ หลวงปู่แหวน หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา ทั้งหลวงตามหาบัวนี้ก็ใช่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่รอดก็จากไป เกจิใหญ่หลวงปู่ศุข หลวงปู่เสาร์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ หลวงพ่อพุทธทาส พระฉลาด หลวงพ่อปัญญาก็น่าเศร้า หลวงพ่อสมชาย ลองคิดดู อยู่บนเขา เขายังเอาร่างท่านไปใส่โลงเย็น นี่เกจิอาจารย์ พระกรรมฐานดังๆ ก็ละสังขาร ล้มหายตายจากไปนะครับ ก็อยู่ไม่กี่รูปนะ อยู่ไม่กี่รูป ลองนับลองนึกดู เอา นิมนต์หลวงพ่อไพศาลมาแล้ว นั่นเด็ นั่นเด็ มาสองรูปแล้ว ที่ผมเอ่ยนาม 37 รูป หลวงพ่อถนอมมาแล้ว หลวงพ่อไพศาลมาแล้ว